พื้นที่ก่อนปรับปรุง เป็นดิน ลูกรัง หินลูกรังเพราะอยู่ตีนเขา ลูกรัง เดี๋ยวเราจะทำการ ขุด คลองไส้ไก่ด้วยมือ ล้อมพื้นที่นี้นะครับ นี่เป็นรูปก่อนที่เราเริ่มทำการปรับปรุง พื้นที่ อันนี้ก็ขุดมาได้สักพักหนึ่งนะครับเปิดหน้าดิน ค่อนข้างแข็งนะครับเนี่ยครับเครื่องมือในการขุด ก็จะมีอีจิกกับจอบ ใช้เปิดหน้าดิน เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำเป็น บ่อหนึ่งบ่อไว้ก่อน เนาะเราค่อยเชื่อมนะครับ ค่อยๆขุดเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันไปนะครับให้มันทั่วทั่วสวนนะครับพื้นที่ประมาณ หนึ่งงานครับแต่ตรงนั้นมันเป็นกองหินนะครับซึ่งของเรามันอยู่ตีนภูเขาเนาะ ตรงนั้นกองหินนะครับเดี๋ยวก็จะ ขุดหลบมันนะครับขุดหลบหลบมันนะครับ นะครับตอนนี้ก็ทำการเปิดหน้าดินเรียบร้อยนะครับก็ขุดตั้งแต่เช้าเก้าโมงเช้า ตอนนี้ก็บ่ายสาม ครับ ไปได้ค่อนข้างช้าเพราะ หินทั้งนั้นเลย ก็จะขุดเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็คงจะดูว่าตรงไหนมันต่ำตรงไหนสูงนะครับแล้วก็จะทำเป็นตะพักตะพักเพื่อที่จะ กั้นน้ำนะครับทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำน่าจะบริเวณตรงนี้ ประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยว ครับสังเกตดูนะครับหิน ทั้งนั้นเลย ถามว่าจะเก็บน้ำอยู่ไหมมันเก็บน้ำไม่อยู่ครับนะก็คงต้องใช้พลาสติกปูบ่อ ในการ ปูพื้นอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันเก็บน้ำให้ได้อันนี้ก็ขุดเรียบร้อยครับ ใช้เวลาขุด สามวันนะครับในการขุด นี่ ก็ทำเป็นสอง ขยักนะครับตรงนี้เราก็ทำเป็นเขื่อนไว้เนาะคือเป็นลักษณะน้ำเต็มจุดนี้นะครับแล้วก็ให้ล้นมาตรงนี้ เพราะตรงฝั่งตรงนี้มันจะต่ำกว่า ไป แต่ทีเนี้ยดินลูกรังนะครับมันก็ ไม่เก็บน้ำอยู่แล้วเนาะมันไม่อุ้มน้ำอยู่แล้วก็เลยต้องใช้ผ้าใบนะครับเดี๋ยวเตรียมจะ ปูผ้าใบนะครับ ส่วนข้างบนเนาะดินที่เราขุดขึ้นไปนะครับก็จะทำ มันเป็นดินหินนะครับเป็นดินลูกรังเนาะก็จะทำเป็น ไว้ปลูกปลูกผักนะครับปลูกผักปลูกตะไคร้ เอ่อปลูกกะเพราอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เนาะเอาไว้ใช้ในร้านอาหารของเรา นี่นะฮะ เดี๋ยวผมปูผ้าใบก่อนนะครับทำการปู
ตอนนี้ก็
ผ้าใบนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปเรียบร้อยนี่ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำสัน คูรอบ รอบบ่อ มานี่ครับ นะก็จะมี เขื่อนกั้นน้ำตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อที่จะพักให้ให้น้ำไม่งั้นน้ำก็จะล้นข้ามไปบ่อบ่อนู้นซึ่งพื้นที่มันต่ำนะครับ ตอนนี้ก็เอา ผักสลัดมาลอยน้ำนะครับ นะปลูกแบบ อะควาโปนิกนะครับแต่จริงๆมันยังเป็นน้ำบาดาลอยู่ก็ยังไม่มี ธาตุอาหารอะไรนะครับนี่ร้อย ขุดคลองด้วยจอบนะครับ กับหินดินที่เป็นดินลูกรังนะครับนะค่อนข้างแข็งนะ ก็สามารถทำได้นะครับนะถ้าเกิดเอ่อ ก็ต้อง ใช้แรงนะครับต้องใช้แรงเยอะหน่อยนึงนะครับนะ วิธีการเก็บกักนะครับในเมื่อดินมันไม่สามารถอุ้มน้ำได้เราก็ใช้ผ้าใบนะในการที่จะปูนะครับแต่ว่าข้อเสียของดินลูกรังเวลาเราปูผ้าใบก็คือถ้าเราลงไปเหยียบนะครับถ้าเราเก็บหินก้อนเล็กๆออกไม่หมดนะมันก็มีโอกาสที่จะทิ่มผ้าใบทะลุได้นะครับนะ ประมาณนี้ โอเคครับเอาไงเดี๋ยว สัก ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับก็จะเอาปลามาปล่อยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ